สนับสนุนโดย Intel Nvidia Gigabyte และ Daiwa Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับและเหล่าเกมเมอร์ทุกคนนะงงสิวันนี้มาแบบ PC Case ทำไมต้องเหล่าเกมเมอร์เพราะตัวนี้ครับเป็น PC Case ที่ร่วมจับมือกับแบรนด์ Razer นะครับชื่อ PC Case ของเขาก็คือรุ่น H440 จาก NZXT ครับอย่างที่บอกครับมีการร่วมจับมือกับทางแบรนด์ Razer นะครับมีการดีไซน์ออกมาให้เอาใจสาวกชาวงูเขียวนะฮะหรือว่าแบรนด์ Razer นั่นเองโดยส่วนหนึ่งที่เราจะมาดูกันนะครับอย่างแรกคือสีสันของเขาจะมาในโทนสีดำตัดกับสีเขียวพร้อมกับลูกเล่นไฟ LED ที่สวยงามนะฮะ อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพื้นผิววัสดุของเขาพื้นผิววัสดุนะฮะอย่างด้านหน้าอย่างเงี้ยเห็นปิดทึบ แต่พื้นผิววัสดุของเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับออกแนวนุ่มๆหน่อยคล้ายๆกับอุปกรณ์ gaming gear อย่างตัวพวกคีย์บอร์ดนะครับหรือว่าเมาส์ที่พื้นผิวจะเป็นสีดำด้านสากๆนิดนึงนะครับคล้ายๆกับพื้นผิวเดียวกันเลย ด้านหน้าจะเป็นแบบปิดทึบนะครับจะมีโลโก้ของ Razer อยู่ตรงนี้ตรงกลางโดยตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะมีไฟ LED ส่องสว่างออกมาเมื่อเวลาเราใช้งานอีกด้วยนะครับ โดยการระบายความร้อนของด้านหน้าเนี่ยในการดูดลมเข้าจะเห็นว่าด้านข้างฝั่งนี้ก็ทึบนะครับ เห็นทึบหมดเลยแต่จะเข้าฝั่งนี้ฝั่งเดียวนี่จากด้านหน้า จะเป็นการดูดลมเข้าโดยส่วนของด้านหน้านั้นเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลม นะครับขนาด120มิลลิเมตรได้3ตัวนะครับแล้วก็140มิลลิเมตรได้2ตัวด้วยกัน นี่ฮะ ตรงนี้จะมีซับไว้อยู่นะครับเอาไว้ ป้องกันเสียงดังนั่นเอง เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเคส silent ตัวหนึ่งเลยนะครับก็จะมีการเก็บเสียงนะฮะแล้วก็ดูแน่นหนานะครับของวัสดุ ด้านหน้าจะมีแผ่นกรองฝุ่นมาให้นะครับแกะออกปุ๊บได้ จะเห็นเลยว่าเขาให้พัดลมมาด้วย3ตัวนะครับขนาด120มิลลิเมตรซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วติดตั้งขนาด140มิลลิเมตรได้2ตัวนะครับด้านบนเนี่ย จะเป็นแบบปิดทึบเหมือนกันนะครับการใช้งานการเป่าลมออกเนี่ยจะอยู่แถบด้านข้างกับด้านหลังเท่านั้นนะครับ พื้นผิวเหมือนกันเป็นแบบดำด้าน ส่วนตรงนี้ ปุ่มการใช้งาน power นะครับนี่ตัวนี้จะเป็น reset จะมีไฟส่องมาด้วยนะครับสีเขียว ตรงนี้ครับพอร์ตการใช้งาน USB 2.0 แล้วก็ 3.0 นะครับจะให้มาทั้งหมด4พอร์ต 2.0 2 พอร์ต 3.0 สีเขียว 2 พอร์ตนะครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็นช่องต่อไมค์และก็หูฟังนั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้กับด้านบนทีนี้เรามาดูส่วนของด้านหลังกัน ด้านหลังครับนี่ ช่องการใช้งานพัดลมนะครับขนาด120มิลลิเมตรนะครับให้รูช่องติดตั้งมาด้วยแล้วก็จะแถมขนาดพัดลม140มิลลิเมตรมาให้ด้วย1ตัว นะครับ ส่วนตรงนี้ Back I/O Panel ตรงนี้ครับ จะมีส่วนของไฟ LED ส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานก็จะมีไฟส่องมาส่วนนี้ รวมถึงช่อง PCI นะครับ ให้มาทั้งหมด 7 ช่องการใช้งาน พร้อมกับไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับ จะส่องสว่างมาให้เวลาเราใช้งานด้วยนะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับลอดสายยางให้กับ Water Cooling นั่นเอง ต่อมาครับ ส่วนด้านล่าง ส่วนของ Power Supply การใช้งานนั้นต้องติดตั้งผ่านด้านหลังนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีน็อตมาให้ 4 ตัวเพื่อดึงฝาครอบออกนะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปข้างในได้ ส่วนของด้านบนจะเหมือนกันสามารถติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ขนาด 140 มิลลิเมตรได้ 2 ตัวนะครับ ก็สามารถดึงได้เหมือนกันนะครับ แต่ค่อนข้างจะดึงยากนิดนึง การระบายลมด้านบนดูเหมือนจะขัดกับดีไซน์นิดนึงนะครับ ดีไซน์ของเขาสวยงาม แต่ว่าช่องระบายลมออกเนี่ยมีแค่นี้เท่านั้นนะครับ และด้านบนเนี่ยจะมีเหมือนตัวซับเสียงอยู่คล้ายๆกับตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันจะเพิ่มระยะห่างให้กับช่องลมเนี่ยแคบมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดูเหมือนว่าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นชุดน้ำนะครับ ที่มีหม้อน้ำใหญ่ๆนะฮะอาจจะมีปัญหาการอั้นลมได้นะฮะถ้าใช้รอบพัดลมสูงนะครับ เรามาดูด้านหลังตรงนี้ครับปิดทึบเหมือนกันไขออกมาดู จะบอกว่าการใช้งานของตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ช่องด้านหลังนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะ เปิดออกมาก็จะมีตัวซับเสียงมาให้ด้วยนะครับ ส่วนของด้านหลังนี้นะครับ การใช้งานจะเห็นเลยที่เด่นๆเลยนะฮะ นี่ครับ ตัวควบคุมไฟนะครับ อยู่ตรงนี้ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้ จะเป็น fan hub นะครับ 10 ช่องการใช้งาน เรียกได้ว่าสามารถติดตั้งพัดลมได้ 10 ตัวนะครับเขาจะมีตัว fan hub อยู่ตรงนี้มาให้นะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่เราข้ามไปนิดหน่อยครับ ด้านหลังตรงปุ่มนี้ นี่เล็กๆตรงนี้ จะเป็นสวิตช์การเปิดปิดไฟนั่นเอง ทีนี้ช่องการใช้งานของเบ 3.5 จะมีด้วยกัน 1 2 3 4 5 5 ถาดการใช้งานก็คือ 5 ช่อง 5 ตัวนั่นเองนะครับ จะไม่มีช่องของไดเบ 5.25 สำหรับพวก CD ROM ต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะชูโรงไว้อีกอย่างหนึ่งคือด้านล่างเนี่ยสามารถเก็บสายได้ ซึ่งเยอะและกว้างมากๆสำหรับการเก็บสายนะครับ ส่วนนี้เลย ต่อมาเรามาดูสายการใช้งานกัน ไหนๆก็มาอยู่ส่วนนี้แล้ว อย่างแรกเลยสายเส้นนี้ครับ กับสายต่อพ่วงพัดลมนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยงให้กับตัว PC Case นะครับ ก็จะต่อพ่วงให้กับไฟสถานะ LED นะฮะที่อยู่รอบตัว Case แล้วก็เป็น fan hub นะครับ ต่อมาอันนี้เป็น HD Audio เชื่อมต่อไมค์หูฟังหน้า Case นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น USB 2.0 นะครับ อันนี้ก็เป็น USB 3.0 และสุดท้ายครับตัวนี้เป็นสายสัญญาณการใช้งานสถานะหน้าเคส ทั้งเปิดเครื่อง Reset นะครับ LED ของ Hard Disk ไฟแสดงสถานะต่างๆ ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้ฮะก็จะเป็นแบบ Windows ใสนะครับ เป็นใสแบบสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะสีขุ่น ค่อนข้างแข็งนิดนึง นี่ มีตัว soft ด้วย เปิดออกมาครับจะมีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วย พร้อมสติกเกอร์ Razer ต่อมามาดูด้านในกันนะครับ ด้านใน ด้านหน้าตรงนี้ปิดทึบเลย อย่างที่บอกไปแล้วว่าช่อง Drive Bay 3.5 เนี่ยต้องติดตั้งผ่านด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ด้านหน้าเขาจะปิดทึบมาเลย อีกส่วนหนึ่งคือตรงนี้ครับ เขาจะทำมาแบบเป็นตีบล็อกปิดช่องของ power supply เลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Razer อยู่ ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยเช่นกันนะครับ ส่องสว่างเวลาใช้งานนะ และตรงนี้ครับจะมีถาดของ SSD หรือว่า Hard Disk ขนาด 2.5 นะครับ ให้มา 2 ถาดสำหรับการใช้งาน โอเค ดีไซน์ก็ประมาณนี้ ด้านบนสามารถติดตั้งพัดลมได้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ตัวนี้ครับเมนบอร์ดที่รองรับนะครับ ก็รองรับได้ขนาด ATX Micro ATX นะครับ นี่พื้นที่การใช้งานก็ค่อนข้างกว้างเลย ต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนไฮไลท์ของเขาเหมือนกันในเรื่องของแสงไฟ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือมีด้านหลังในส่วนของช่อง Back IO Panel แล้วก็ช่อง PCI แล้วก็จะมีด้านหน้าที่เป็นโลโก้ และมีส่วนด้านในที่เป็นโลโก้ตรงนี้นะครับ และอีกส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นส่วนไฮไลท์แล้วก็สวยงามเลยทีเดียวก็คือด้านล่างครับ จะเห็นแถบสีขาวนี่นะฮะ ตรงนี้จะมีไฟสีเขียวส่องสว่างออกมาเมื่อเวลาเราใช้งานอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดแล้วก็จะมีไฟด้านล่าง ด้านหน้า ด้านในตรงนี้และด้านหลัง เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจและดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ กับเคส H440 จาก NZXT ตัวนี้นะครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดนะครับของเคส NZXT H440 Designed by Razer นะครับ ก็เอาใจสาวก Gaming Gear แบรนด์ Razer เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบดีไซน์นี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ข้อดีของเขาครับ สวยและมีไฟ LED สวยงามนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าจะขัดๆนิดนึงในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เน้นในเรื่องของการระบายความร้อนที่ต้องการความเย็นของเครื่องมากๆนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานกันได้ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมบทคอลัมน์ Review ได้นะครับ ของเจ้า NZXT H440 ตัวนี้ได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ แล้วก็ตามไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของเราด้วยนะครับ ที่ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน CompleteTV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ